แต่เดี๋ยวบอกเลยว่าสัตว์ประหลาดที่เราจะเจอในคลิปนะครับโคตรใหญ่
นี่ครับ กัญชาปลาบอกเลยนะ มาทันทีโดนไม้แรกไม่เกินสิบนาทีหรอกพี่โก้เชื่อผมดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เบียร์ยืนสิบนาทีนะถ้าสมมติยังไม่ได้ตัวให้มันยืนอย่างนั้นอะ
เออ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เนี่ยเนี่ย
ฝีมือคนละ step กันใช่ไหมพี่
เบียร์
ไปแล้วว่ะ
เนี่ยบอกแล้วว่าฝีมือมัน
ไปแล้วว่ะ
นี่ครับ
คนละ step
ไปแล้วว่ะ
เนี่ยวัดเบาๆด้วยเนี่ย
เอ้ยต้องนั่งอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่แน่นอน
โอ้ยสวายทีนี้อยู่ตรงกันนู่นเลยพี่ มียาติดอยู่หรือเปล่า มียาติด
ยกเกิน ยกเกินยกเกิน
ตากล้องก็โยกตามแล้วอ่ะเอ้ย
ยกเกิน
เดี๋ยวจะพากันตกแล้ว
ยกเกิน หนึ่งเริ่มหนึ่งเริ่ม ใจเย็น หนึ่งเริ่ม
โดนแล้ว
ใจเย็นหนู
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับถ่ายแล้ว
หวัดดีหวัดดีทำไมวะ
เอาก็สวัสดีครับ
เอานะเอาล้อเลยเลย
Good morning ไง
อ๋อ Good morning โอเค
ไปไหน
วันนี้นะครับไม่บอก
ไม่บอกนะ
แต่เดี๋ยวบอกเลยว่าสัตว์ประหลาดที่เราจะเจอในคลิปนะครับโคตรใหญ่
ใหญ่
โคตรใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกับเลงโกเออเออไม่ให้แค่ออกแค่นั้นพอ
เอาเหรอออกแค่เสียงอย่างเดียวใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้เห็นแป๊บเดียวพอ
พอแล้วแค่พอแล้ว
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดังไม่ได้ต้องต้องให้ออกแป๊บเดียววิสองวิพอ
อ๋ออะไร เอ้ยยังไม่อ๋อ
นะฮะไป เดี๋ยวเราไปที่ปริศนากัน วันนี้นะครับเรามาเรามีเหยื่อสูตรพิเศษมานะครับเรามีเหยื่อสูตรพิเศษมา
ใช่ครับพี่
เหยื่อสูตรพิเศษอยู่ไหนหยิบมาโหอันนี้ไม่พลาดไม่ได้เลยนะครับกับอะไรป้าวันนะไอ้เนี่ย
โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โหอ้าว
เอา เอา
ไอเบียร์
พี่เบียร์ อื
เอา
ม
อะไรวะ
เอาแล้วถุงนั้นไม่ได้หยิบมาเหรอ
โอ้ยดินผสมไก่อะไรเนี่ยไม่ใช่
นี่เอานี่ไงหัวเชื้ออ้าหัวเชื้อเหยื่อเหยื่อ
โอ้ยโห
โอ้หยิบมาผิดอีก
งานเข้าแล้ว
ปิดกล้องกันเลย
ทำอะไรครับพี่
ต่อสายต้องรื้อฟื้นความจำก่อนไม่ได้มานานแบบโคตรโคตรมีของคนมาใหม่
ใส่ jigging
สวัสดีจ้า
มาตกปลาบึกใส่ jigging
ตัวแต่ละคนไม่มีคนตกคนตกมาบึกสักคน
อันนี้
ตกไม่เป็นด้วยซ้ำเนี่ย ลืมไปหมดแล้วไม่ได้ตกมานาน
แรงดีแต่ทักษะไม่มี เดี๋ยวรอให้เฮียแป๊กสอน
เดี๋ยวดูนะไอแรงดีอ่ะเดี๋ยวขอผัดเดี๋ยวเดี๋ยวขอผัดแล้วดูนะ
หาย โดน
อ่ะเฮียแป๊กตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ต่อสายเลยต่อเงื่อนเงื่อนพวกนี้มันเป็นเงื่อนมาตรฐานอยู่แล้วนะ เทแล้วเนี่ย
นี่ครับ กัญชาปลาบอกเลยนะ มาทันทีโดนไม้แรกไม่เกินสิบนาทีหรอกพี่โก้เชื่อผมดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เบียร์ยืนสิบนาทีนะถ้าสมมติยังไม่ได้ตัวให้มันยืนอย่างนั้นอะ
เออ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
แล้วรู้เรื่องไหม
เฮ้ยพี่เบียร์อีกแล้วพี่เบียร์อีกแล้ว
ปิดแล้วปิดอีก หลุดแล้ว
โอ้ย จะเอาขึ้นไหมครับตะกี้ยังว่าวอยู่เลย
เฮ้ยไอเซฟนี่ว่ะ
ตรงนี้บางสะพานก็น่าไป
สวิงสวิงแป๊กต้องสวิง
คุมคุมให้อยู่นะพี่เบียร์ตรงนั้นต่อทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห
อย่าอย่ายกขึ้น
คันเหนียวชิบหายคันอะไรมาเนี่ย
ในภาคไหนเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยแป๊ก
อุ้ยเนี่ย
โอ้
เอา
ไอ้น้องเลย
เห็นเห็นเห็น โอ้ใช่ครับพี่
ไปแล้วน่ะไปแล้วน่ะไปแล้วน่ะ
เนี่ยเนี่ย
ฝีมือคนละ step กันใช่ไหมพี่
เนี่ย
ไปแล้วว่ะ
เนี่ยบอกแล้วว่าฝีมือมันคนละ
เนี่ยครับ
step
ไปแล้วว่ะ
เนี่ยวัดเบาๆด้วยเนี่ย
แป๊กแป๊ก เอ้ยต้องนั่งอย่างนี้เลยเห
อืม
อยู่แน่นอน
รอ
โอ้โหของแท้ใช่ไหมพี่
โอ้ยสวายติดลบ
เอา
เออเรียบร้อย
ไม่เอาตัวเล็กเอ๊ะตัวเล็กไม่เอา
อ๋อตัวเล็กใช่ไหมพี่
เลิกเลิก
สวายติดลบครับ
ไม่เห็นแล้วป่ะเห็นป่ะล่ะว่าแดกเห็นป่ะล่ะว่าแดก
เห็นเห็นเห็นเออเห็นว่ามันหลุดอ่ะ
เห็นป่ะล่ะว่าแดก
เห็นว่าเห็นว่ามันหลุด
ใช่คนผสมเหยื่อมัน
มึงยังมือมือของมึงยังไม่ตอมเลย
ผสมเหยื่อแตกต่างกันนะพี่
โอ้ยมันอยู่ที่มือคนบอกแล้วจริงๆอ่ะตกบึกอ่ะมันอยู่ที่มือคน
เอาจับคู่กันเลยเดี๋ยว
ใช่ไหมพี่
พี่เบียร์หลุดมาสองรอบแล้วนะ action สวยมาก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูตอนใกล้ๆ
นี่กลางขาซะด้วยนี
เทรนเนอร์เทรนเนอร์
่
ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยถ่ายได้ใกล้ๆถ่ายได้ใกล้ๆ
ไหว
ไม่ต้องตามนะพี่เบียร์
อืม
เร็วถ่ายได้ใกล้ๆ
โอ้ตัวแค่นี้
เฮ้ยห้ามยกขึ้นมานะ เบาๆใจเย็นๆค่อยๆเล่น แล้วมันจะเกี่ยวหางนี่ไงวะ
ฟาดเลย คืนสารภาพ
โอ้พี่เบียร์ตัวเล็กเลยอ่ะ
ไปรับแขก
สวายสวาย
ปลาบึก
สวาย
ปลาบึกเก่า
โอ้โหสวายลบก่อนเลย
บึกบึก
แหมทำเปลี่ยนทำเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้สวายชัดๆเลยใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อฮะ
ตะกี้
สายรับแขกตึงๆหลังยังไหว
ให้มันหายใจก่อน
ฮะ
ขนาดแค่สวายยังหอบขนาดนี้
เออบึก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 สายรับแขกตัวกว่าหัวตรงนี้
สวายสวายตัวกระถึงหนึ่ง
ปลาบึก
น้องเกอร์นะครับ มาแล้วครับสุดหล่อของเราอันนี้นะครับเป็นลูกร้านชิงหลิวนะครับ
อะไรอยู่
สบายอยู่พี่โอเค โอเคโอเคสบายอยู่ฮะ นี่มันชอบกดหน้าแพร
ใช่ โอ้โหกระโห้
มาแล้วมาแล้วโอ้โหว่ะ
กระโห้
โอ้โหว่ะ
โอ้ย เอ็ม วี พี ว่ะ อืมโดนกระโห้ครับ อุ้ยดู
โอ้ครับ
ดูเดี๋ยวเออเอาเส้นเหยียบขึ้นมาหน่อย
เทปเทปอ่ะเดี๋ยวเหยียบไว้ก่อนเอาเอาปลดปลดไอ้ปลดปลดเบ็ดหน่อย เอาครีมปะ
โอเคได้แล้ว
โอเค ไอ้ตัวเบลอเลยอ่ะ
นี่คนนี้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 
ยอดสุดยอดโอ้โหไม้แรกก็กระโห้แล้วครับ
ปลาเท่าไหร่แดดเนี่ย
แม่งโคตรร้อนเลย ว้าวโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย นี่ไงลมด้วย ถ้าเป็นกระโห้นี่กูเท่เลย
สู้เขา สู้เขาอุ้ยยาอุ้ยยา
โอ้ยโอ้ยจุก จุกตรงนี้ที่มันเจ็บเนี่ยไม่ดัน
นั่นมาไง
มีซาลาเปาอยู่นะ
เออเอามาดิทีนี้
อยู่ตรงกัน มียาติดอยู่หรือเปล่า
มียาติด เอา
อุ้ยกระโห้
โอ้โหอีกแล้ว ฝั่งนี้โอ้โห
กล้องอยู่พี่
กระโห้ครับ
ปล่อยเฮียให้เล่นอยู่อย่างนี้สักสองชั่วโมงนะพี่
ข้ามเอาปลาขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหโอ้โหยังรอครับ ไงเลยหนู
เปียก เปียก
โอ้โหใช้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบโลครับ
โอ้โห แล้วชาวบ้านเขาไม่
ไม่อันนี้แค่หัวขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ย หางมันยังยาวเบื้อยเลยเนี่ย
ดูดูใหญ่ความใหญ่ ไป
ไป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 
ทีนี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้นี้เหรอครับ
เออยึกยึกยักยักอะไร
ไม่ไม่เป็นครับยังไม่เป็น
แล้วแล้วตัวตัวก่อนหน้านี้ทำอะไรไป
อ๋อหลุดครับพี่โอ้ไม่ไหวครับตอนนั้น
แล้วตัวนี้จะไหวไหม
ต้องลองดูพี่
นี่
แก้มือครับแก้มือ
ลุย
ไม่เงาวะ
ตอนตอนมันอื้อไปไม่ต้องไม่ต้องหมุน
แต่ตอนยังไม่อื้อเราก็ปั๊มได้นะ
ใช่แต่ถ้ามันอื้อ
เนี่ยตอนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยลั่น
อุ้ย
ลั่นลั่นลั่น โยกหน่อยโยกหน่อย
ดึงมา ดึงขึ้นมาคันไหวอยู่แล้ว
สวิงหน่อยเอมิ
ไป ไปไปไป โอ้โหเป็นหักแน่เลย
ขาด
ขาด หน้าแพ้ตัวหน้าเบื่อเลย หน้าแพ้ตัวหน้าเบื่อเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวิงนะครับ มาแล้วขึ้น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 มาแล้วช้อนช้อนช้อน
สู้คันงูแล้วกัน ช้อนช้อนช้อน
โอ้โห ตัวเบลอเลย
เหนื่อยเลย
นี่ครับตัวเบลอเลยครับ
นี่มันต้องงี้ปั้นเองตีเองทุกกระบวนการนะครับถึงจะนับหนึ่ง น้องๆอ่ะทำกันหรือเปล่า หาภารกิจอีกแล้วกู
โดนโดน
วัคซีนแมนวัคซีนแมน
วัคซีนแมน เซรุ่มแมนเซรุ่มแมน
เซรุ่มแมน
เป็นไง
ได้อยู่พี่
ได้อยู่
เออพาพา
เฮ้ยได้อยู่แปลว่า
ได้นะจ๊ะพี่
ยกขึ้นยกขึ้น
ตากล้องก็โยกตามแล้ว เดี๋ยวจะพากันตกนะ
ยกขึ้น หนึ่งเริ่ม หนึ่งเริ่ม
ใจเย็น
หนึ่ง
โดนแล้ว
ใจเย็นโอ้
หนึ่งเริ่มหนึ่งเริ่ม มาแล้วตี เย้หัวมา
มา ลดคันลง
ผ่อนผ่อนผ่อน
ลดคันลง
ผ่อนผ่อน
อ่า
คันลงโอเค โอเคโอเคดีแล้วจับจับจับ
โอ้ ตีเองวัดเอง รู้เรื่อง โอ้
โอเคครับ
แม่งเหงื่อออกเป็นลิ้นเลย
ได้
ได้พี่
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. They call me a god.
โอ้ย เหงื่อแตกฟิกเหงื่อแตกฟิก
ง่วง หลับรอเลยใช่ไหมอย่างงี้ เก้าสิบเก้าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
มาเร็วเร็วเร็วเตรียมเตรียมเตรียม
สุดท้ายแล้ว
ขึ้นแล้วขอขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
เอออ๋อเออ
เข้าแล้วเข้าแล้ว สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ครับเหนื่อยครับ
เหนื่อย
โอ้
หลังแตกและมันมาก
นี่คนนี้ดีกว่านี่ต้องคนนี้
อะไร
ต้องคนนี้
ตกปลาบึก
เหนื่อยครับเหนื่อย
เกาหลีเกาหลียอมแพ้ตอนเก้าเก้า
หมดแรงเลยครับผม
หงายหงายท้องไหม
สองรอบ
ฝึกอ่ะ
โอ้แขนแทบหลุดแต่ผมอะ
แขนแทบหลุด
แล้วไหน
ไม่หลุดครับไม่ถึงครับ
โอ้โหเดินกลับวันนี้เดินกลับนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกขา
วันนี้
โอ้จบแล้ว
ฝึกขาต่อ
ส่วนผมเหรอ เอ็ม วี พี เว้ยไม่มีเมื่อย
ไม่เอาอันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ไม่ตัดออก
ไม่ห้ามตัดห้ามตัดนี่กำลังเหลือเอออีกยี่สิบตัวก็ได้มาดิ
มามากดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยอย่าลืม
Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a